yugioh เวอร์ชัน Asia English ชุด Rage of The Abyss นะครับ ชุดนี้เนี่ยก็จะจำหน่ายช่วงเดือนตุลาคมนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดโชว์นะครับสี่บล็อกนะครับ ซึ่งคนคนไหนสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ลิงก์พันธมิตรที่ใต้ description นะครับ ส่วนว่าซิงเกิลเนี่ยผมจะเอามาขายที่ร้านผมเหมือนกันนะครับ สนใจก็กดลิงก์ดูได้เช่นเดียวกันครับ search การ์ดที่สนใจเอา มาดูกันนะครับว่าชุดแรกจะเป็นยังไงนะครับ ชุดนี้เนี่ยเพื่อนผมเขาก็ไลน์มาบอกข่าวลือนะครับว่าอ่ามันมีโอกาสได้ ยี่สิบห้า ปี สองใบในหนึ่งบล็อกเลยทีเดียวนะครับ มาดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง จะได้ตามที่มันโม้หรือเปล่านะครับพลึบอ่าอันนี้ก็คือ คิว ซี เอส อาร์ หรือ ยี่สิบห้า ปีใบแรกนะครับ เสียดายว่ามันไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะ เป็นซิงโคเผ่ามาเลย ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะครับ อ่า นี่ไง คิว ซี เอส อาร์ ใบที่สองนะครับ ถ้าได้ คิว ซี เอส อาร์ เนี่ยบล็อกนั้นน่ะเราจะไม่ได้ Secret นะครับ ก็คือว่ามันจะสลับกันอยู่ ถ้าได้ Secret ก็จะไม่ได้ คิว ซี เอส อาร์ แต่บล็อกเนี่ยเป็นบล็อกโชคดีมาก lucky มากนะครับ ได้มาตั้งสองใบนะครับ แล้วก็แต่ละบล็อกเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยชุดเนี้ยที่พอจะมีราคาก็คือกับดักที่ชื่อ Dominus Impulse นะครับ แล้วก็อ่าแมงกะพรุนลมนะครับ มูชามี่ฟูลอสนะครับ ก็คือถ้าได้สองใบเนี้ยก็เท่ากับว่าเราไม่เกลือนะครับ ก็จะพอจะได้ต้นทุนค่าบล็อกคืนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ก็เกลือนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่บล็อกที่สองนะครับว่าจะโชคดีเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ มันคงไม่ล่ำซ้ำออกดีเหมือนทุกครั้งนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งมาดูกันนะครับ ซองพิเศษให้การ์ดซูเปอร์นะครับ ตอนนี้ยังได้ซูเปอร์ตั้งแต่บล็อกหนึ่งแล้วก็บล็อกสองก็เป็นซูเปอร์เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่ามีระดับอื่นหรือเปล่านะครับ จะเปิดเรื่อยๆต่อไปก่อนนะครับบล็อกที่สองนะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ ได้ซูเปอร์อ่ามูชามี่ฟูลอสกับกับดักโดมินัสอิมเพลเรียบร้อยนะ ก็คือได้ค่อนข้างจะได้ต้นทุนคืนแล้วนะครับ ถ้าถ้าใครออกนะ เออถ้าไม่ออกก็ก็ทุนจมเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจซื้อซิงเกิลก็อย่าลืมไปจิ้มได้เลยนะครับ อืม เอาบล็อกที่สองดันได้ secret แล้วนะครับ ก็คือก็ก็แห้วเรียบร้อย ก็คือไม่ได้ระดับ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยใส่ซองก่อนนะครับ บล็อกที่สองก็คือก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับมาดูบล็อกที่สามกันบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนเวลาเปิดบล็อกจะต้องมีไอเทม lucky วางไว้ใกล้ๆหนึ่งตัวนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็จะเป็นอ่า Black Magic Dark Magician Girl นะครับ วางเอาไว้อยู่ที่หน้ากล้องเองนะ เป็นอุปกรณ์เพิ่ม lucky นะครับ จะได้จะได้ของดีๆนะครับเออมาดูบล็อกที่สามกันเลยดีกว่านะ เป็นยังไงอ่ะซองพิเศษก็ได้เป็นซูเปอร์เหมือนเดิมนะครับ อืม อ้าว ได้เป็น secret นะก็คืออดครับ อด ยี่สิบห้า ปี คิว ซี เอส อาร์ ไม่ได้แน่แล้วนะครับ บล็อกนี้เศร้าเลยนะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังได้กับดัก โดมินัสอินเพากับฟูลอสมานะครับ เลยไม่เจ็บมากนะครับ อ้าว มาดูบล็อกที่สี่ บล็อกสุดท้ายนะครับ ของการทำคลิปนี้ครับ ก็คือว่า ถ้าผมขายนู่นนี่นั่นซิงเกิลได้จนมีเงินทุนเพิ่มอาจจะไปเปิดเพิ่มนะ ถ้าชุดใหม่มันยังไม่ออกซะก่อนนะครับ เออ แต่ถ้า ยอดขายมัน ซิงเกิลมันไม่ work ก็ ก็ไม่ต้องเปิดเพิ่มก็รอเปิดชุดใหม่ไปเลย <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน อันเนี้ยมาดูกันต่อ อันนี้คือ ชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือบล็อกที่สี่นะ พอแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะ เออ มาดูซองสีม่วงกันก่อนว่าจะได้อะไรนะครับ เอ้ย อันนี้ไง ซองสีม่วงก็มีโอกาสได้ ยี่สิบห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือ คิว ซี เอส อาร์ นะครับ อ่า ชื่ออะไรวะ ชี เอ็น ป่ะ เออ ใช่ใช่ ชี เอ็น โอเค ใส่ซองไว้นะครับ อ้าว ได้ secret ซะงั้นก็ชุดนี้ก็แห้ว ยี่สิบห้า ปีนะครับ โชคดีว่ายังได้จากซองสีม่วงครับ ยี่สิบห้า ปี โอเค เปิดพบครบสี่บล็อกแล้วนะ ก็ได้มาราวๆนี้ครับ ใครสนใจก็จัดได้นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ